คูณ4ทีเดียวครับนี่ต้องแบบนี้นะโอ้ยมีคนแซงครับ ไปแล้วจะได้ไหมเนี่ย รีเซ็ตก่อนดีกว่าเอาเล่นต่อแล้วกัน ไปแล้วพี่ต่อ นี่ครับกระเด็น นี่ครับสูงอีกสูงอีกนี่เอามีคนตายมีคนระเบิดอีก คนที่8ระเบิด ไปแล้วเนี่ย ได้ที่6เนี่ยได้ที่6
แม่ก็กลัวมันสูงแม่ก็ซื้อได้แค่ครึ่งเดียว
อันนี้อะไรอะ
ครึ่งเดียว
เอาชนะการแข่ง58วิได้ ชนะในการแข่ง มาเหลือจะรวดเดียว เหลือจะรวดเดียวมา เหลือจะรวดเดียวมาซิ่งมาเลย มาเจอคันนี้สักหน่อย ค่าในตัว ไฟฟ้าแรงจำกัด Export เนี่ยต้องไปที่58วินะครับต้องทำให้ได้ คันนี้มันแรงจริงๆนะเนี่ย ว้า อันนี้ต้องฆ่าคนไปก่อน ไปแล้วโอ้โหซิ่งไปก่อนแล้วซิ่งไปก่อนแล้ว เอ้า เอ้ย เอ้ย นี่ไง จะได้ไงเอ้ย ไปแล้ว ซิ่งไปก่อนนะ ซิ่งไปก่อนได้ที่หนึ่งแล้วไปแล้วเอ้า เฮ้ยออกแมปนะ ไปแล้วสปีดีโวไปแล้ว
ถ้าถึงที่เรียกมันก็จะเป็นแบบ นี้
นี่ไหมนี่ไหมเอาสักหน่อยไหมโหหมุนลวด นี่แน่ เอาสักหน่อยไหม บอกแล้วแซงชนะโอ้โห ตอนนี้ทางมันดูมันไอ้นี้ไปแล้วอะ เนี่ย GPS มันอันนี้ไปแล้ว ได้เอ้ยเท่าไหร่ เท่าไหร่นะเอ้ยต่ำกว่า58เย่ เย่บวกไปอีก10บวกอีก8 10 18ภารกิจหมดแล้วไปดูที่แพ็คดีกว่า แพ็คแอคครอด เอ้ยมันจะมีให้เลือกว่าเท่าไหร่ ขอดูคันหนึ่งอ่ะ อันนี้การ์ดแม็กอะไรมั้งน่ะ โอ้ การ์ดใส่นี้ก่อน อ๋อรู้แล้วไม่มีอะไรให้ก็ไม่รู้ เงียบมันจะมีอันแปลกประหลาดต้องดูในนี้เอาเอง เงียบโอ้โหหลายมาก หลายมากเลยต้องดูจากตรงนี้ ต้องจะคูณ15แอคฟริตโอ้โห ขออันที่มีบุกติอ่ะ ลองอันนี้ มีปะปกติ ไม่มีมั้งเนี่ย อาราติกอันนี้ มีอันที่ต้องได้อันนี้ด้วยกัน ราคาเบาสุดๆ ได้พอเช่2 ใบเอง มาไปที่ ออก อันนี้ ทดลองฟรี Extender แข่ง กัน เอา ได้คันนี้เหรอ ได้ที่ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ เล่น2 ใบ ต้องรอแป๊บนึงเติมใน7 นาทีกว่าดิ เอาสีไว้ก่อน สีแดงสวยสวยอยู่ อ๋อต้องรออีก ต้องรอใบมันอะ จะแข่งได้ตอนนี้ออกก่อน อาชีพของฉัน มาที่อันนี้กัน ที่ภูเขา ดิฟ100 เมตร อ๋อโอเคธงยีชัน เอาคันไหนดี เลยคันนี้ มาไปแข่งกัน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 ฮ่า แข่งแข่งแข่งไปเลย มา จ้าบอดี้ แกนนี่กำลังจะแข่งนะมีแกนนี่อยู่แล้วตอนนี้แกนนี่อยู่นี่ไง ต่อตาบิโดอยู่นี่ คูโบดีก็เป็นมิตซูบิชิอะ ปลอมตัวเป็นไปเลยเป็นต่อเป็นโดไปเลยเอาโอ้ โอ้ ไปแล้ว ไป ไปไหนละ นี่ตายซะตายซะ เชื่อฉันเหรอเชื่อฉันเหรอ โอ้เขาจะได้ที่หนึ่งเย้ ที่หนึ่งไปก่อน ต้องดูภารกิจด้วยนะถ้าภารกิจไม่ครบนะ ถ้าภารกิจไม่ถึงนะเขาจะ ธงก็จะไม่ได้ แข่งจนจบไม่มีอะไร ธงเรือไม่มีอะไร เอาคันนี้ปรับยังได้ยัง อ๋ออ้าว ไม่นะ เงินไม่พออีกแล้ว อันนี้เหลืออันเดียวแล้วเนี่ยน้ำมันต้องเอารถดึงไปแข่งอีกแล้วเนี่ย
เอา
ตอนนี้ โอ๊ย
ก็ทำดอก เอา
ไป คนเดียว
เหมือนกัน
แข่งจนจบ คลาส โอ้มีเวลาด้วยจำกัด มีเวลาจำกัด แล้ว เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วโอ้ไปก่อนไปก่อนนี่แน่ แล้ว เหลือแต่9 วินาทีเลย คุณต้องมี3
ของต่างประเทศ
ดิฟ150 เมตรโอเคมา
เวลาเขาจับเขียด นี่ นี่ มันไม่จับเหมือนแม่เลยเนี่ยจับแบบเนี้ย
อ๋อ
เขาเก่งนะมือเนี่ยก็
9 9 ใบ9 คอย
โอ้ยอันนี้มัน
9 คอเลต
ไม่ได้จะขาดนะ
9คอเลตมาเลย
ต้องค่อยๆเลยได้อันนี้แป๊บเดียวเอง ต้องสอน
9 คอเลต
ถ้าแบบฉลาดฉลาดแม่
มา9 คอเลต อันนี้ไปไหนนะ
เออ
มีซีวิตด้วยบ้างเนี่ยไม่ใช่นะนิสสัน อ๋อ โอ้ย มีซีวิตแซงนะ แล้วโอ๊ย นี่เหรอเอาไม่โดนเอ๊ะจะแซงได้ ลองฆ่ารถธรรมดาดิ ใครก็ไม่รู้โอ๊ย โอ้ยแต่มีคนแซง ไปเย่ เครดิตรวมนะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปดูก่อนนะ แล้วเป็นไง ต้องดูตรงนี้ ไปเลยไปแล้ว ซับวิก2แตะ2ครั้งเหรอ แตะ2ครั้ง ไม่ได้แล้วไปแล้ว
อืม
ไม่ต้องแตะ2ครั้ง
แต่ตัวเองมองไม่เห็น
ซับวิก 2แตะ 2ครั้งมันยากดีนะ
โอ้
แตะ2ครั้งเทอร์โบ
ไม่
โอ๊ย โอ๊ยข้างหลัง มันยากมากเลยโอ้ ของรถแต่ง ไอ้นี่ใคร ฆ่าคนนี้ก่อน อันนี้ใครก็ไม่รู้ ฆ่าคนนี้ก่อนโอ้ เราดูแซงเลย ช่วยหน่อยนะ โอ้ เอ้า เขาได้ที่2แล้ว อ๋อ ซอฟฟิก2ไม่ได้แล้วตอนนี้ ซอฟฟิก2อ่ะมันยากมาก คือเขาอ่ะ เขาให้ กดเทอร์โบ2ครั้งอ่ะ แล้วมันก็ยากอ่ะผมว่ายากนะ <laughs> มันยากยากมากเลย วิธีอ่ะ วันนี้ ก็ยากง่ายๆ จะเป็นตัวเวลา ก็ซึ่งเวลาก่อน อันนี้ โอ้ยเหนื่อยนะ โอ้ย โอ้โหเกือบโดน เกือบโดนเลยแค่นิดเดียว ถ้าโดนนี่ก็คือดีใจเลย โอ้โอ้ตัวนี้ไม่โดน ถ้าเจอโดนมาเดี๋ยวจะไปให้ โอ้ได้แล้ว มาแล้ว มาได้แอสตามาติน เอาสีที่สวยๆ สูงอะ สูงครับ ได้แล้วได้สีส้ม สุ่มได้สีส้ม สุ่มสีส้มอะ ฮะ ไดเวอร์7538อันดับจะไม่ ลีกไม่มีอันดับผมยังไม่มีอันดับตอนนี้หาก่อน โอ้ my god มาทีมา7 คน โอ้ my god แอสตามาติงกันไปหมดเลยนะ นี่คือมี8 คน เฮ้ย อะไร กำลังผู้เล่น คุณพิมพ์ได้เอ้ย ไม่มีพิมพ์ ไม่มีหัวพิมพ์อ่ะ มันมีเหมือนให้พิมพ์อ่ะ งั้นต้องรอแป๊บนึงนะ มาแล้ว ระดับเท่ากันกันหมดเลย มาละบาย เอ้ย เอ้า ไม่โดน ไม่โดน อะไรกันเนี่ย ไม่โดน อ๋อ รู้แล้ว คือฆ่าใครไม่ได้นะตอนนี้ มันแบบนี้ฆ่าใครไม่ได้ คือรถเดียวกันหมดก็คือเพื่อนกัน แล้ว เหมือนเพื่อนอะแต่ไม่ใช่เพื่อนนะ โอ๊ย เอ้ากระเด็น กระเด็นเฉย ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วกระเด็น กระเด็นแล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้กระเด็นแล้ว ไปแล้ว โอ้ชนไปหมดเลย ไม่ทันแล้วตอนนี้ จบแล้ว ได้400นะ ลีกมือใหม่ มาแล้ว ไม่ยอมหรอก ยังไม่สนใจนะตอนนี้ เพราะว่าจะให้ลบไฟล์ก่อนก็ได้ อัปเดตหน่อย เลเวลควบคุมแล้วเลเวลควบคุมแล้วควบคุม ควบไปหมดแล้วแหละตอนนี้ เกือบแล้วนะ มา รอหน่อย ว่าคือมาทีเดียวมา8 คนนะ มาทีเดียวคือมา8-7 คนเลยนะเนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ยมาทีเดียว X1 in X4 X4 อันนี้สีเหมือนกันนะ ฉายเดียวฉายเดียว ไปละ ไปละฉายเดียว โอ๊ย โอ๊ยทับ ทับอีก โอ๊ย เราอยากมีแบบอยู่ในนี้มากเลยไปแล้ว ตอนนี้แบบคือการเพิ่มเทอร์โบได้ มาเพิ่มเทอร์โบเพิ่มเทอร์ เลยติ พอเทอร์โบมาเขาหมดแล้วตอนนี้ เออ ไม่ใช่เดี่ยวไงเอา ไม่ได้ ไอวีสี่นะเขาโหดไป นะตอนนี้ต้องกลับไปแล้ว กลับไปก่อนครับ นะพอละ กลับไปก่อนนะตอนนี้ มาดูเทียบชีพไปก่อน อาชีพ เฟลโลตอนนี้แข่งได้แค่เชฟเลยนะแบบพวกเนี้ย มาการแข่ง นะ เขาไม่ให้ดูด้านหน้าเลย นี่แน่เอาสักที สักที พิษ เอามีคนชนรถไฟมีคนชนรถไฟ ถ้าชนรถไฟเบาๆหน่อยนะ ต้องเบาๆนะ ได้ที่3แซงเรากันไปกันหมดเลย บอกว่ายังไม่อันนี้ต้องไปดู Free Fire ก่อน ตอนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะถ้าใครชอบแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ขอบคุณครับ